Hi Hi วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Super Sus ในเซิร์ฟจีนนั่นเอง ก็เดี๋ยววันนี้จะมา spoil ของบทบาทใหม่ๆกันนะ เออ ก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่ ต้องบอกไว้นะตรงนี้ก่อนว่าเกียร์เนี่ยดูจากคำแปลของบทบาทนั้นด้านซ้ายมือกับคลิป จอเล็กเนาะที่มันอธิบายถึงความสามารถ ความสามารถเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้หมดหรือรู้
กูจะบ้า
หรือ หรือรู้หมดหรือรู้ลึกนะเออก็อาจจะแบบมี ไม่เข้าใจบ้างอะไรอย่างนี้นะก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นเป็นภาษาไทยเราก็สามารถอ่านความสามารถนั้นได้ แต่อันนี้คือบอกความสามารถแล้วก็ ดูรูปร่างของบทบาทนั้นแบบคร่าวๆเนาะ ก็ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนว่าโคนันเนี่ยมันเป็นการ์ตูนเป็นอนิเมะเนาะคือไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาเข้าได้หรือเปล่า เพราะว่ามันมาเป็นแบบเป็นตัวเลย เออ มันเป็นตัวตัวเลยนะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ เออ กดไลค์กันหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้เกียร์ด้วยนะ ก็เดี๋ยวพาไปดูบทบาทของฝ่ายรุ่งเรือก่อนนะ รุ่งเรือก็จะมีทั้งหมด สามตัว ก็มันมีรุ่งเรือก็จะมีนี่มีสามตัวมีโคนันมีรัน แล้วก็มีไฮบาระ ก็นักผจญภัยเนี่ยมันเข้าไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูโคนันก่อน โคนันเนี่ยความสามารถก็คือเราจะ mark ผู้เล่นคนอื่นไว้ แล้วจะ กดที่แผนที่เราสามารถดู ได้ว่าคนที่เรา mark ไว้เนี่ยเดินไปทางไหน อ่ะ แล้วเราก็โหวตศพหรือจะกดปุ่มก็แล้วแต่ แล้วเราสามารถโหวตออกได้แบบตรงๆเลยเออ แต่ถ้าเกิดว่าเราโหวตผิด จบประชุมเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ทักษะได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าโหวตถูกคนเราจะยังใช้ทักษะได้อยู่อ่า สำหรับความสามารถของโคนันคุงนั่นเอง จะเป็นประมาณนี้ ก็คือถ้าเกิดว่าเรา mark ไว้และเราจำไม่ได้ว่าสีไหนเนี่ยเออถ้าบางทีมันเดินผ่านก็จริงแต่มันอาจจะเดินผ่านศพไงอาจจะไม่ได้โหวตศพอืม เราก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าโหวตผิด รอบถัดไปเราก็จะไม่สามารถใช้ไอ้ skill mark ได้ ถ้าเกิดโหวตถูกก็ยังคงใช้ mark ได้อยู่นะไอ้ skill mark ผู้เล่นคนอื่น ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับความสามารถของโคนันคุงนะจ๊ะ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นของรัน รันเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับหมัดเนาะเพราะว่ารันเป็นคาราเต้ ก็คือเมื่อรันใช้ skill ใส่คนอื่นจะเป็นแฝงหรือเป็นกลางเนี่ย skill ของเขาจะติด cooldown นะเออมันจะติด cooldown แค่นั้นเลยไม่มีอะไร ความสามารถของรันง่ายๆเออประมาณนี้สำหรับรัน ก็คือเอ่อแฝงกับกลางเนี่ยเมื่อโดนรันต่อยก็จะไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าจะติด cooldown เออมันจะติด cooldown เนาะ skill ของกลางกับแฝงอะ่ะ อืมประมาณนี้ต่อไปก็เป็นไฮบาระ ความสามารถของไฮบาระเนี่ยก็คือยาพิษเมื่อป้อนยาให้กับคนอื่นถ้าเกิดว่าเป็นแฝงเนี่ยจะไม่สามารถปาดได้ skill ปาดจะโดนห้ามเนาะ ไอ skill ฆ่า แต่ความสามารถ skill ทักษะอื่นๆยังใช้ได้อยู่แต่ skill ปาดจะโดนห้ามเอาไว้ สำหรับไฮบาระ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ความสามารถของฝ่ายแฝงนะจ๊ะฝ่ายแฝงเนี่ยมีทั้งหมด สี่ตัวนั่นเองอ่ะ เฮียก็อาจจะเลี่ยงชื่อไม่ถูกเนาะก็เลี่ยงตามลักษณะตัวละครแล้วกัน ตัวนี้ก็จะแบบแต่งตัวเป็นเพย์บอยเนาะก็เรียกว่าเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะฮาโลวีนแล้วกันตัวฮาโลวีนเนาะมันมันมีฟักทองเหมือนฮาโลวีนเออ ก็ความสามารถก็คือเมื่อเราเอา ผีเนี่ยไปแปะไว้กับคนอื่นเวลาคนอื่นไปแก้ภารกิจฉุกเฉินจะโดนผีหลอกแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยปาด แล้วมันเป็นศพแล้วเรากด skill ผีเวลามีคนมารายงานศพเนี่ยจะไม่สามารถกดพูดใหม่ได้เออก็คือมันจะขึ้นมารบกวนนั่นแหละประมาณนั้น สำหรับความสามารถเนาะ ก็คือจะไม่สามารถกดฉุกเฉินไม่สามารถเปิดไมค์ได้ก็คือเปิดไมค์จะต้องรายงานศพเท่านั้นนะเออแบบสมมุติว่าสีแดงตายอย่างเงี้ยแล้วเรากด skill ทักษะใส่สีแดงแล้วมีคนมากดศพของสีแดงอย่างเงี้ยคือมันจะไม่สามารถเปิดไมค์ได้เออ ประมาณนั้นเนาะ สำหรับความสามารถนะจ๊ะ ตัวที่สองของแฝงนะจ๊ะก็อันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าหน้าตามันตลก หน้าตามันแบบว่าเหมือนเป็นโจ๊กเกอร์เออคือหน้ากากขีดหน้ากากอะไรอย่างนี้ก็เป็นตัวหน้าตลกละกันเออ ความสามารถก็คือเมื่อเวลาเราปาดคนอื่นเนี่ยแล้วเราจะสามารถคืนชีพให้กับคนนั้นได้แต่คืนชีพมาในแบบคอมเล่นนะเออเป็นแบบแนว เอ็น พี ซี อะไรอย่างนี้คือแบบ มีชีวิตที่เป็นเหมือนซอมบี้เออมันไม่สามารถแบบควบคุมได้ก็คือแบบเดินไปสเปะสปะเออ ประมาณนี้ สำหรับความสามารถของตัวนี้นะจ๊ะ เวลาประชุมเนี่ยก็ยังเห็นนะว่าสีนั้นยังอยู่ด้วย เออ ยังมีชีวิตอยู่ แต่จะไม่สามารถกดโหวตอะไรได้ ตัวต่อไปจะเป็นตัวสีดำหรือชายชุดดำ อ่า นี่ เป็นเงาในเรื่องของโคนันเนาะ เป็นตัวร้ายในโคนัน ความสามารถก็คือจะทำให้ อ่า คนที่เราเล็งไว้เนี่ยกลายเป็นรูปปั้น อ่ะ นี่ เห็นไหม จะกลายเป็นรูปปั้นยืนนิ่งๆ เวลามีคนมาเดินเข้าใกล้เนี่ยจะตายทันที ตัวนี้จะไม่มี skill ปาดนะ จะมีแค่ทักษะ skill เฉยๆ จะไม่มี skill ปาด เวลาคนอื่นมาเดินใกล้เนี่ยก็คือตัวจะขาดครึ่ง เออ ประมาณนั้น กับความสามารถตัวนี้ก็โกงอยู่นะ เราไม่ต้องปาดเอง ให้คนอื่นมาปาด อืม ก็แบบว่าโดนโบย เออเนี่ยเห็นสีม่วงเดินใกล้แล้วตายเลย เออ อะไรประมาณนี้เนาะ ตัวต่อไปก็จะเป็น เอ่อ feel แบบมาเฟียปะก็ตัวเนี้ยมันจะเป็น feel แบบมาเฟียมาเฟียแบบเป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้าโจก เออ เป็นโจกแก๊งเลย เออ ก็ความสามารถก็คือมันเนี่ยจะสามารถข้ามการประชุมได้ เออ สามารถข้ามประชุมแบบยกเลิกการประชุมนี้ไม่ต้องโหวตไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรกัน เออ ก็ยกเลิกไป แต่ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมเท่านั้นนะ หนึ่งแบบเกมหนึ่งจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น และพอจบการประชุมเนี่ยจะสุ่มความสามารถของผู้เล่นคนอื่นด้วย เออ ก็โกงอยู่นะ สุ่มความสามารถของผู้เล่นคนอื่นแบบเนี้ยโกงมาก ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับฝ่ายแฝง ฝ่ายแฝงเนี่ยมีทั้งหมดสี่ตัว ส่วนรุ่งเรือเนี่ยมีทั้งหมดสามตัวนะ นี่ ก็เป็นเจ็ดตัวนะจ๊ะ รอบนี้ไม่มีฝ่ายกลางไม่มีนะ อ่า ฝ่ายกลางก็ยังเป็น อ่า ไคจูเหมือนเดิม นี่ ยังคงเป็นไคจูเหมือนเดิม ไม่มีตัวไหนเพิ่มเข้ามาเนาะสำหรับฝ่ายกลางก็จะเป็นประมาณนี้ ก็อย่างที่เกียร์บอกเนาะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยจะเอาเข้าได้ไหม เพราะว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วย เพราะมันเป็นโคนันเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากดูอ่า skin บทบาทก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้เนาะ เออ ช่วย ช่วยกันนิดนึง แค่กดไลค์เอง อืม ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ เอ่อ spoil บทบาทใหม่นะจ๊ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย